สักหนึ่งนั่นกดเพย์ มาแล้ว นี่ไหนอะ อยู่ไหนอะ กูกลางแบบตรงที่มันมีแบบ The Hunt อะ
เออมึงกดจอยเดี๋ยวหันมาเลย
โอเค อะไรเกิดอะไรขึ้น Warming Gaming Contest Getting right some scale อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
กระต่ายมันข้าง
ขนลุกแล้วไหม
กระต่ายมันข้าง โกโก้โก้กูตายแล้ว
เฮ้ย เพื่อนใจเย็น
ตายแล้วกูดูว่าเกมมันยังไม่เริ่มมันเริ่มแล้วมันเริ่มตั้งแต่มึงเข้าเกมเลย
โอ้
เออมึงเข้าเกมมาตัวนี้มันเริ่มเลย
The Hunt The Hunt First Edition สเปซบาร์ที่แป้งเลยไม่สนใจหรอก แล้วกูต้องไปไหนอะ Market Sale กันไหนอะ
ไม่รู้ดิ
Market
มึงก็แค่เดินหาไข่อ่ะเดินหาไข่คนซื้อห้าฟองแล้วก็ขายไข่เลย
เออจริงว่ะ เพื่อนอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเสียงมันมาจากไหน เสียงมาแต่ตัวไม่มีหมายความว่าอย่างไร
เพื่อนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้กูวิ่งอยู่อ่ะอุ้ยเห็นแล้วกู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 เห็นแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งตบหัวกูแล้ว
โอ้ my god
เออเออแล้วก็ตาย
มึงทำกูกลัวเนี่ย
มันมาเสียงเสียงมาปุ๊บคือมึงเตรียมวิ่งเลยแล้วไข่หายด้วย
เหี้ยโอเคกูเห็นมึงแล้วไข่หัวไข่
เอาหัวตัวเองไปใส่
เพื่อน
อะไร
มันกูเห็นข้างหน้าเลย
ไม่รู้ขายไข่ได้ปะ ต้องขายไก่เดี๋ยว market หมายความว่าไงอ่ะ โอ้ชิบหายละ
โอ้เก็บไข่ชิวเลยทีนี้
เออนี่ต้องขายไก่ไอ้ขายไข่ หนึ่งพันอัน
ฟิช
เราต้องเก็บไข่ห้าร้อยฟอง
จริงดิเอาจริงดิ
เออห้าร้อยฟอง เราต้องไม่ตายด้วยต้องเอามาขายอ่ะคือมึงเก็บหนึ่งฟองแล้วเอามาขายได้เลยก็ได้
อืม
เอ้ยเอ้ยบางฟองก็ได้เยอะนี่หว่าไม่ใช่แบบว่าต้องเก็บไว้ครบห้าร้อยบางฟองได้สี่
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับดวง
กูได้หนึ่งตลอดเลยเอ้ยแต่ว่ากูว่ากูได้ที่แคมป์แล้ววะ
ตาย
ตรงนี้ไข่เกิดตลอดเลย
แล้วเหรอ
อืม
แล้วแต่แบรนด์ในกู
เอ้าทำอะไรผิด
เก็บไข่รัวๆเลยอุ้ยตรงนี้ไข่เยอะมาก โอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> แต่ก็ได้เรากระต่ายออกไปที
ไม่มีทาง อ๋อแอบตรงนี้ได้
ทำไงอันเนี้ยกระต่ายมันไม่ยอมเดินออกไปไหนเลยอ่ะ โอ้โหจอสั่นหนักจัด มันอยู่ติดตูดกูแน่เลยตอนเนี้ย
กลัวเพื่อนกูกลัวกู กูอยู่ข้างหน้ากู
กูออกไปปุ๊บจอไม่สั่นปั๊บเลยอ่ะ
Meanwhile.
เอ้ยจอหายสั่น
เย้
เก็บไข่เก็บไข่
เมื่อกี้กูเก็บไข่แล้วแบบกูตายใช่ปะ
อ่ะฮะ
ไข่แม่งเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะเอาอีกแล้วจอไม่สั่นอีกแล้ว
กูเก็บ กูเก็บครบละ
มาฆ่าคือมึงวิ่งขายเลยเหรอใจเย็นดิ
สวย
นะ speedrun ไข่เจอนะ speedrun ไข่มันวิ่งเก็บไข่อย่างรัว มันโดนกับไข่แล้ว
หัวที่เย็น
ว้ายว้ายจอสั่น กูสำลักน้ำลาย
หายแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ
กูไม่รู้จอกูสั่นแล้วกูก็สำลักน้ำลายแล้วกูก็ตายเลย
เดี๋ยว ไม่น่ากลัววะ กูกลับฐานดีกว่าไอ้เหี้ย กูเป็นไอ้เนิร์ดกูกลัวกูเนิร์ดกูขอโทษ
โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god มึงรู้ไหมฐานตอนแรกที่เราอยู่มึงปลอดภัยสุดแล้ว
เอ้าเหรอ
ฐานที่เหลือมันอันตรายมากเลยแค่เกิดมาจอมึงก็สั่นแล้วเพื่อน กระต่ายแม่งวิ่งเหล่าหน้ากูเลยไอ้เหี้ยโอ้ยกระต่ายแม่งบักตัวมันกระเด็นไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูเป็นไอ้เนิร์ดกูกลัวกูเนิร์ดกูขอโทษ
โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god มึงรู้ไหมฐานตอนแรกที่เราอยู่มึงปลอดภัยสุดแล้ว
เอ้าเหรอ
ฐานที่เหลือมันอันตรายมากเลยแค่เกิดมาจอมึงก็สั่นแล้วเพื่อน กระต่ายแม่งวิ่งเหล่าหน้ากูเลยไอ้เหี้ยโอ้ยกระต่ายแม่งบักตัวมันกระเด็นไปแล้วไอ้เหี้ย กูอัดคลิปเลยกัน
อิ๊ชไข่ หกฟองเว้ย น่าจะพอแล้วมั้งพันหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อย ให้กูหนึ่งพันพอดีแล้วไปแล้วไอ้โกะรักก่อนไอ้อ้วน
เฮ้ยใจเย็น โอเคกูโอ้โหกูขายสามสิบ
เออรักก่อนไอ้น้อง
เฮ้ย
มั่ว
งอ
ออกเกมมาแล้ว
เฮ้ยอะไร
ไม่อยู่แล้วกูผีกระต่ายน้องกระตุยตัวน้อยน้องกระตุยตัวจอย
แหมโอเคทีนี้ก็เล่าเรื่องได้ดี
ฮะ
โอเคก็เล่าเรื่องได้ดีอยู่ดีเกมกูอ่ะอืม
ใช่แล้วก่อนสวยเฮ้ย มันช้าไอ้เจ้ามันช้าไม่รู้บอกมันเปลี่ยนของแล้วว่ะเมื่อวานเป็นปีกวันนี้แม่งเป็นแมสแล้วเพื่อน
โอ้
แมสเจ็ดร้อยอ่ะ
จะขายให้ได้เลย
ต้องขายได้อันนี้ขายแค่เจ็ดร้อย
อุ้ยพันละโอเค
เฮ้ย ดูเกมดูดูเกมดู
ซื้อ ซื้อแล้วไงต่อ
ฮะ
ก็ซื้อแล้ว
เออได้ยังไง
โอเคได้ทีละกูปิดคลิป